ครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับที่บอกว่าหัวหน้านาวาเอกนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับผู้เสียสิทธิ์กับคนเก่าบ้างนะครับไม่ใช่แต่อวยแต่กบขชักจูงชักนำสุดท้ายจะน้ำตาตกเป็นผมนะครับ <laughs> อ่ะ <coughs> ก็พูดอย่างเป็นกลางนะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาต เอาคำพูดของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับท่าน พลเอกทรงวิทย์นะครับท่านบอกว่า ทหารเนี่ย ยศเนี่ยมีไว้ทำงานนะครับแต่ว่า ศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมเองก็ ไม่ค่อยโอเคนะครับที่จะบอกว่าเฮ้ยผมเป็นนาวาเอกแล้วต้องไปเรียกร้องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าการเรียกร้องสิทธิของตัวเองสามารถทำได้เลยนะครับไม่ว่าท่านจะชั้นยศใดก็เรียกร้องได้เลยอย่างผมเองนะครับเป็นนาวาเอกซึ่งผมเองก็มองว่ามันมันน่าจะยังเล็กไปนะครับน่าจะเป็นนาวาเอกพิเศษนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นนาวาเอกมาสามปีกว่าแล้วนะครับก็เผื่อจะมีผู้ใหญ่เมตตานะครับผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นนะครับก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีต้องติดนายพลก่อนนะครับแล้วผมจะไปเรียกร้องนะครับเดี๋ยวผมจะไปเรียกร้องให้เดี๋ยวผมรับปากนะครับแต่ทีนี้ผมก็ต้องมานั่งคิดก่อนนะครับถ้าจะไปเรียกร้องแล้วมันจะเป็นยังไง ผมว่า อืมเป็นนายพลแล้วไปเรียกร้องเนี่ย มันก็น่าจะยากอยู่นะครับเพราะว่า สมมุติว่าเราเรียกร้องนะครับอ่ะโอเคแหละกระทรวงการคลังเขารับเรื่องไปนะครับอย่างแรกนะผ่านจากต้นสังกัดกลาโหมก่อนนะไปกระทรวงการคลัง แล้วกระทรวงการคลังเขาเห็นชอบเขาจะแก้ให้นะครับ ก็ต้องเอาเข้าสภานะครับดังนั้นเมื่อเข้าสภาเนี่ยก็ต้องไปให้สสสวถกเถียงกันว่าการเพิ่ม บำนาญนะครับหรือว่าสิทธิที่มันหายไปเนี่ย ประชาชนได้อะไรนะครับผมก็เลยคิด ผมว่าเป็นนายพลก็ไม่พอเดี๋ยวเอาไว้ผมเกษียณหรือว่าลาออกก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นการเมืองนะครับผมอาจจะไปสมัครสวหรือไปสมัครสสนะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวถ้ามีเรื่องนี้เข้ามาเดี๋ยวผมจะช่วยพูดให้ว่าโอ้โหเฮ้ยมันจริงเลยมันนู่นมันนี่นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยให้นะครับเอาเป็นว่าตราบใดที่ผมยังอยู่ในกระทรวงกลาโหมผมน่าจะยังไม่มี power มากพอนะครับ ก็ถ้าผมได้ เข้าไปอยู่ในสภานะครับผมจะทำให้สำหรับเรื่องนี้นะครับก็ขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ต่อมาสำหรับเรื่องที่บอกว่าอวยแต่กบขชักนำสุดท้ายจะน้ำตาตกนะครับ อืมผมเข้าใจนะครับแล้วผมก็เข้าใจมากแล้วผมก็ได้พูดไปคลิปก่อนหน้านั้นนะครับว่าผมเข้าใจนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่า ข้าราชการหนึ่งร้อยคนนะจะมีอยู่ยี่สิบคนนะครับที่เสียสิทธิ์นะครับพูดง่ายคือ การมีกบขทำให้เขาได้เงินน้อยลงเมื่อเทียบกับอีกแปดสิบคนนะครับที่เขาได้มากขึ้นหรือพูดง่ายๆคือมันเหมือนกับคนแปดสิบคนได้ประโยชน์นะครับและยี่สิบคนได้ เสียประโยชน์นะครับก็ไม่รู้ว่าถ้าเอาไปโหวตกันเนี่ยมันจะผ่านหรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับผมก็เลยมานั่งคิดคิดดูนะครับว่า อืมถ้า ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะทำอย่างไรล่ะนะครับอย่างผมเองก็ มาทำเพจให้ความรู้ว่าเฮ้ยเราจะทำให้เงินกบขเรางอกเงยได้อย่างไรนะครับ เมื่อผมรู้สึกว่าผมมาทำแบบเนี้ยมันทำให้ผมอะขนขวายนะครับและมันก็เกิดโอกาสดีๆรู้ไหมครับว่าผมมาทำเพจแล้วผมมาทำข้อมูลทำนู่นทำเนี่ย พอถึงวันหนึ่งปุ๊บเฮ้ยผมรวบรวมข้อมูลทำเป็นหนังสือนะครับทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เอาไปแปะไว้ นะครับ ที่เว็บก็ปรากฏว่าขายได้นะครับอาจจะไม่มากนะครับ แต่มันก็เป็นรายได้กลับเข้ามานะครับหรือผมทำเป็นตาราง Excel นะครับเพื่อที่จะมานั่งคำนวณดูว่าเฮ้ยเราติดเป็นสมาชิกกบขนะเราติดตามการลงทุนแล้วเนี่ยแอปกบขเนี่ยมันไม่บอกว่าเงินแต่ละวันเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างไรมันบอกแค่วันนั้นนะครับ เราก็มาจดในสมุดจดในกระดาษนะครับผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือนปีสองปีหายจำไม่ได้อีกนะครับผมก็เลยเฮ้ยเอามาบันทึกในไฟล์ Excel แล้วก็ทำมันทำให้เห็นว่า เงินกบขเราเติบโตอย่างไรนะครับผลตอบแทนอาจจะติดลบแต่มันก็ยังโตด้วยเงินนำส่งอะไรประมาณนี้นะครับและความรู้ทุกอย่างนะครับกลายเป็นว่าเมื่อเราเอาไปถ่ายทอดคนอื่นนะครับหรือว่าเฮ้ยเขาขอให้เราไปสอน หรือเขาขอให้เราทำนู่นทำนี่มันก็กลายเป็นช่องทางนะครับและเมื่อมีทุกคนมาติดตามก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยเรามีผู้ติดตามเยอะเราเอาสินค้าใน Shopee Lazada มาโฆษณาใน TikTok มาโฆษณามันก็เกิดเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งตรงนี้แหละ มันก็กลายเป็นว่าทำให้เราพัฒนาพอเราพัฒนามุมมองเราก็เปิดนะครับสิ่งใหม่ๆมันก็เกิดขึ้นตรงเนี้ยผมก็พยายามพูดกับทุกๆคนนะครับว่า อย่างแรกเลยนะเราต้องพัฒนา พูดง่ายๆคือถ้าเรายังทำอะไรเหมือนเดิมอะแล้วเราจะหวังผลลัพธ์ใหม่ๆที่มันดีอะ มันมันไม่ค่อยจะ มันไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลนะครับผมก็เลยว่าเฮ้ยลองพัฒนาตัวเองไหม ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ง่ายๆเลยเริ่มต้นง่ายๆคือการออมเพิ่มนะครับการออมเพิ่มเนี่ยในแอปกบขเนี่ยท่านก็แค่ กดบัตรกดออมเพิ่ม นะครับค่อยๆเพิ่ม บางคนสะดวกก็ออมทีละเยอะบางคนไม่สะดวกก็เพิ่มตุลาเมษานะครับอย่างละคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ และท่านรู้ไหมครับว่าหลายคนนะครับพอเขาปรับเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แค่หนึ่งหรือสองเดือนเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันอีกยังได้อีกนะครับมันไม่เยอะนี่หว่าเขาก็ปรับเพิ่มเผลอแป๊บเดียวนะครับก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนก็ไปถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับตรงนี้แหละมันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเขามีความสุขที่เขาได้เห็นเงินออมมากขึ้นนะครับเพราะถ้าไม่ออมสุดท้ายมันก็เอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นหมดเอาไปสังสรรค์หมดเอาไปท่องเที่ยวหมดเอาไปนู่นนี่นั่นหมดนะครับ ผมจะบอกให้นะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยออมเพิ่มเยอะๆแล้วไม่มีเงินใช้ อันนั้นนะเป็นมุมมองของคนที่ไม่ได้ออมนะครับ ท่านรู้หรือไม่ว่าพอคนที่เขาออมแล้วเขาชินเนี่ยมันทำให้เขาเห็นโอกาสนะครับและบางคนก็พัฒนาตัวเองทำให้เขาเนี่ยมีอะไรหลายอย่างเพิ่มขึ้นมาจากการที่เขาพัฒนาตัวเองพูดได้ง่ายๆคือสมองของการ สร้างสรรค์สมองการพัฒนาของเขาเปิดแล้วเขาก็อาจจะค้นพบในสิ่งต่างๆเหมือนที่ผมค้นพบว่าเฮ้ย เรายังทำนู่นทำนี่ได้อีกนะไอ้ที่เรารอแต่เงินเดือนรอแต่เบี้ยเลี้ยงรอแต่สวัสดิการเนี่ยมันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ถ้าใครดู Facebook ดู TikTok ท่านอาจจะเห็นนะครับที่มีข้าราชการหลายคนที่ลาออกไปไปใครนะครับถ้าคนหน้าตาดีเขาก็ไปขายสบู่ขายเครื่องสำอางนะครับบางคนมีความรู้สายตาดีเขาก็ไปวัตถุมงคลนะครับวัตถุโบราณเช่นพระเครื่องนะครับอย่างบางคนก็รู้สึกทำคอนเทนต์สนุกนะครับเขาก็ออกไปทำเรื่องทำราวอะไรที่มัน ที่มันมันดีกับชีวิตนะครับ จุดเริ่มต้นของทุกคนก็คือเริ่มทำในสิ่งที่มันใหม่ๆนะครับถามว่าวันเนี้ย ท่านทำหรือยังนะครับผมบอกไว้เลยนะครับมนุษย์มีอยู่แค่สองอย่างสองประเภทนะครับประเภทแรกนะครับก็คือเกิดอะไรขึ้นมาชี้ไปที่คนอื่นนะครับ <coughs> วันหนึ่งนะครับวันที่เกษียณเงินไม่พอนะครับเงินไม่พอใช้เพราะกฎระเบียบนะครับเพราะกบขเพราะครอบครัวไม่ดีทำให้ตัวเองต้องมีเสียเงินเสียทองเพราะพ่อแม่เพราะคนนู้นคนนี้เพราะคู่สมรสเพราะสังคม โทษทุกคนนะครับยกเว้นคนอื่น แต่กับอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มที่ไม่รู้แหละ ไม่รู้ว่าโชคชะตามันจะโยนอะไรเข้ามาไม่รู้ว่ากฎระเบียบมันจะวางแผนแบบไหนไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะโดนอะไรนะครับเขาก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาแล้วก็ก้าวข้ามปัญหาเอาปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ได้มาจมปักอยู่กับมันเอาปัญหาที่เกิดขึ้นมาเป็นบันไดเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไปแต่ละขั้นแต่ละขั้น ไม่รู้ว่าผมคิดคำพูดนี้ขึ้นมาได้ไงนะครับรู้สึกภูมิใจกับคำพูดของตัวเองเหลือเกินนะครับ เอาละก่อนจากกันนะครับผมก็อยากจะฝากคอมเมนต์นี้เอาไว้นะครับว่า ถ้าท่านไม่ทำอะไรนะครับเมื่อถึงวันเกษียณ ท่านจะทำอะไรไม่ทันนะครับแต่ถ้าเกิดท่านเริ่มต้นวันนี้นะครับเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆหรือมองพัฒนาตัวเองนะครับท่านก็จะ ค้นพบว่าเฮ้ยโลกเนี้ยมันยังมีอะไรอีกหลายอย่างให้ท่านรออยู่นะครับหรืออย่างน้อยๆที่สุดนะครับทำในสิ่งที่ท่านไม่เคยทำนั่นก็คือค่อยๆออมเพิ่มกับกบข นะครับการออมเพิ่มกับกบขเนี่ยมันเป็นการฝึกใช้เงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าท่านฝึกจนใช้เงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และท่านก็ชินแล้วไม่กระทบแล้วนะครับท่านอาจจะไปศึกษาเรื่องการลงทุนไปศึกษาอะไรที่ท่านสนใจนะครับหรือถ้าท่านไม่ชอบกบขจริงๆก็ขอให้ท่านไปใช้เครื่องมืออื่นเช่น สหกรณ์นะครับทองคำพระเครื่องที่ดินอะไรที่ท่านถนัดก็ลองดูได้นะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ทำอะไรเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาในวันที่เกษียณนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบและเห็นว่าดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อให้กับคนที่ท่านรักด้วยนะครับขอบคุณครับ